สวัสดีครับทุกคน เจ้าตัวนี้นะครับคือแฟลชสไตล์วินเทจของแบรนด์ Viltrox ด้านหน้านะครับจะมีปุ่มเปิดปิดเป็น Off กับ M ตัวนี้เป็นแฟลช manual นะครับ ตรงกลางเห็นเขียวๆนี่คือปุ่มแฟลชนะครับ กดยิง test แฟลชข้างๆที่เป็นล้อนี่คือตัวปรับกำลังครับ มันจะมีลูกศรบอกอยู่เห็นไหม มีหนึ่งทับหกสิบสี่ สามสิบสอง สิบหก สอง แล้วก็เต็ม ตัวนี้นะครับเขาเคลมว่าเรายิงแฟลชที่เต็มกำลังเนี่ยนะครับ ใช้เวลาชาร์จไฟอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า วินาที เดี๋ยวลอง test ดูนะ ก็ประมาณวิหนึ่งวิครึ่งนั่นแหละ ถ้าเป็นหนึ่งต่อสองล่ะ ครึ่งวิ วิหนึ่งนะครับ ใกล้เคียงกัน ข้างล่างจะเป็น hot shoe นะครับ แบบจุดเดียวเป็น contact เห็นไหมครับ ชื่อเขา Viltrox Vintage Z หนึ่ง Plus เป็นแฟลชกำลัง ยี่สิบสี่ วัตต์ ตัวแบตเตอรี่นะครับ แปดร้อย มิลลิแอมป์มาดูด้านข้างตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม slave นะครับ slave หนึ่ง slave สอง ซึ่งนะครับ หมายถึงว่าเราซื้อแฟลชตัวนี้ หนึ่ง ตัว สอง ตัว เราสามารถสร้างตัวนี้ให้เป็น slave ก็คือพอแฟลชตัวอื่นมากระทบโดนนะครับ ตัวนี้ก็จะยิงด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้วิธีการชาร์จแบตเพราะมีแบตในตัวนะครับ ชาร์จแบตผ่าน ยู เอส บี ซี ตรงนี้ ข้างหน้าสังเกตครับ หลอดไฟหลอดใหญ่ แล้วก็มีตัวกระจายแสงด้านข้างเนี่ยทำให้แฟลชเนี่ยกว้างพอสมควรนะครับตัวนี้นะวัสดุตัวนี้เป็นพลาสติก แล้วก็ตรงนี้เป็นเป็นหนังเทียมนะครับ ปั๊มนูนว่า Viltrox ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปั๊มนูนตรงนี้เป็นตัวบอกกำลังไฟ แล้วก็ในกล่องเนี่ยเขาจะมีตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ เป็นตัว soft แสง เป็นตัวกระจายแสงทำให้แฟลชที่มันยิงออกไปที่มันแข็งๆเนี่ยก็มีความนุ่ม อ่า นี่เดี๋ยวจะลองเสียบให้ดูนะครับสำหรับกล้องฟูจินะครับ จริงๆเสียบได้กับหลายๆแบรนด์นะครับ เพราะว่ามันเป็นพอร์ต contact แบบ Legacy นะครับ เป็น contact ไฟฟ้า ใส่แล้วก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ถ้ากล้องของผมเป็นสีเงินด้วยนี่จะสวยมากเลยนะครับ เห็นไหมอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ข้อดีของมันนี่นะครับสำหรับแฟลชตัวนี้นะครับ กล้องนะครับที่เราใส่ hood พวกนี้นะครับ ที่เราติด hood ไว้อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่เวลาเราใช้แฟลชที่มันเป็นแฟลช built-in อย่างเงี้ยนะครับ ของกล้องนะ มันก็จะติด hood นะครับทำให้ภาพเนี่ยด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นเงานะครับ สว่างแค่ตรงกลางภาพกับด้านบน สังเกตว่าแฟลชมันจะยาวออกมาเกือบเกือบเท่า hood นะครับ ฉะนั้นเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยแสงที่มันกระจายเนี่ยมันก็จะไม่ติด hood เพราะว่าเงาองศาของแสงที่มันลงเนี่ยมันไม่โดน hood นะครับ มันก็จะไปที่แบบโดยตรง ซึ่งทำให้เราได้ภาพที่เคลียร์นะครับ ลองเอามาใส่กับ Nikon แซด แปด นะครับ ใส่กับ body ใหญ่หน้าตาประมาณนี้นะ แต่เขาก็ออกแบบมาให้กับใช้พวกกล้อง body เล็กๆแล้วครับ พวกกล้องสไตล์ฟิล์มฟิล์มหน้าตาเขาจะเข้ากันมากกว่า แต่นี่มาใส่ให้ดูว่าใส่กับกล้องใหญ่เป็นยังไง เพื่อนๆไปหาซื้อกันได้ครับ ที่ร้าน Snapshot ครับ Fortune ชั้น สอง และนี่คือเจ้าแฟลช manual สไตล์วินเทจครับ ของแบรนด์ Viltrox